สวัสดีวันทำงานจ้า มาฮอดหม่องเฮ็ดงาน สิ่งแรกที่ต้องเฮ็ดคือ ชงกาแฟจ้า ชงกาแฟ ชงกาแฟ บ่ได้เด้ มันบ่มีแฮงนวดตีนในมื้อนี้ เหมิดมื้อจ้า นี่ หมูแต่ว่าอีหยังนี่จ้า นี่ ใส่นมจ้า ยายไก่ เบิ่งนี่ ใส่นมจ้า นมที่จริงใจ นี่ บีบเลยจ้า นี่ ใส่นมจ้า ใส่นมจ้า อีกข้างจ้า นี่ โอ้ย รับรองกาแฟแก้วนี่ ได้โปรตีนล้วนๆ จากนมค่ะ เออ ใส่นมไปเลย จื๊บ ตึ๊ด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  เช้าของมื้อเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้พันได้มีข่าวหยังเนาะพี่น้อง เปิดขึ้นบ่มีข่าวหยังเลยมื้อนี้ แต่ก็เห็นเขาแก้แข้วให้กันอยู่ดีล่ะ บ่กินกาแฟบ่ได้ บ่ต้องใส่น้ำตาลจ้า บ่ต้องใส่น้ำตาล เออ นี่ ใส่แล้วเต็มแก้วไปเลย มีเฒ่า เพราะเราบ่ใส่นม เพราะว่าเรามักผู้ชาย เราเลยบ่ใส่นม นี่ล่ะ เช้าเฮ็ดงานก็จั่งซี้ล่ะ วุ่นวาย ก็แจ๊กแจ๊กแจ๊ก บ่มีหยัง เสพข่าว โพสต์คลิปเรียว มีอยู่ส่ำนี้ ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ แนวมันรายได้น้อยเนาะ เฮาก็ต้องสร้างรายได้ให้มันหลายขึ้นแม่นบ่ล่ะ เออ เพราะว่ามันสร้างรายได้ แม่นสิไปได้ 2 เซน 3 เซน อิหยังมันก็เป็นรายได้เนาะ บ่เลือกงานบ่ยากจน ขยันเท่ากับ บ่ได้อยากขยันดอกพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคนเฮาเลือกเกิดบ่ได้อะเนาะ เออ นี่มุ่งมั่น มุ่งมั่นสิหาผัวฝรั่ง เออ แต่ละมื้อนั้น เออ ผู้ใดฝรั่งเฒ่าฝรั่งไหน ติดต่อมาได้จ้า อ่ะ หม่องเฮ็ดงาน